ครับผมก็สวัสดีทุกท่านที่กลับมาเจอกันครั้งเกม Minecraft นะฮะ ก็วันนี้จะมาเล่น map Parkour กันนะ ชื่อ map Flipped Parkour นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูข้างในนะครับ ช่วงนี้channel เราก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นะ เพราะว่านี่คือเพิ่งหายเจ็บคอมานะฮะ แล้วก็เมื่อวานเพิ่งสอบจบม.6 มานะ สอบปลายภาคเรียน นะครับ ก็วิวเหมือนกัน <laughs> จบแล้วนะนักเรียน อะไรๆมันก็ผ่านไปเร็วนะครับ ใครที่แบบยังเรียนอยู่นี้มีโอกาสทำอะไรที่อยากทำนะ ก็ทำเลยนะครับอย่าให้มันค้างคาใจติดออกมานะฮะ อะไรเงี้ยนะดราม่าเฉยเลย <laughs> นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมไปเขาชนไก่ปี3นะฮะไป5วันนะ ไปวันพฤหัสกลับมาวันจันทร์ ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะถ่ายกลับมาให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะฮะ คือไปตอนปี2มาก็ไป3วันตอนนั้นก็ นะ <laughs> ร้อนนะครับ แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะโอเค กลับมาที่ map วันนี้นะครับ map Flipped Parkour นะฮะ คือ parkour ปกติเนี่ย เราจะเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะเราก็โดดขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่า Flipped Parkour เนี่ย คือมันจะโดดลงข้างล่างนั่นเองนะครับ แค่นั้นแหละนะฮะไม่มีอะไรหรอกนะ ก็คือเราจะลงข้างล่างเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาเลือกก่อนว่าเราจะตั้งค่าเกมยังไงก็คือตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า natural regeneration นะครับ ก็คือการเพิ่มเลือดตามธรรมชาติอะไรเงี้ย สมมติเวลาเราตกแล้วเลือดลดงี้ เราจะให้มันรีเลือดได้ไหม เราก็เอาครับ กดปึ๊บ หยิบมา อันนี้คือระดับความยากนะครับ มี easy เนี่ยปึ๊บ easy ก็จะมีหัวใจ 5 หัวใจนะครับ hard ก็จะเหลือแค่ดวงเดียวนะครับ normal แล้วกัน จะมี 3 ดวงนะครับ โอเค แล้วก็ Regen Power Up อันนี้รู้สึกจะเป็นเหมือนกับมีตัว power up ให้เก็บหรือเปล่า เอาเป็นว่าเรา on ก่อนแล้วกัน งั้นเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะ ก็เหยียบไปเหยียบตรงนี้ฟึบนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 นะฮะ ลงมาฟึบ เสร็จด้านขวาว่ามันนับเวลาว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ 4 วิ 5 วิแล้วนะครับ 6 วิ โอเค เอามาเริ่มเลยแล้วกัน โดดฟึบ โอ้ย รู้สึกจะโดดข้ามมา <laughs> ต้องลงนู้นก่อนนะฮะ โอเค ดูพื้นนะว่ามันสูงแค่ไหนนะ โอเค โอ้โห ลึกอยู่เหมือนกันนะครับ โดดต่อไปเรื่อยๆนะฮะ มาทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้ โอ้ เกือบตกนะฮะ ขึ้นมาข้างบน ลงล่าง ทีนี้โอเค เจ็บนิดหน่อยนะ ทีนี้ที่เราเปิด รีเลือดไว้นะครับ เปิดรีเลือดไว้เนี่ย มันทำให้เลือดเรา regen เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดไม่เปิดนี่ทำไงเนี่ย <laughs> ตายแล้วนะตะกี้ โอเค ไปต่อเรื่อยๆ teleport นะครับ คืออะไร teleport เก็บฟึบ ฟึบ ฮะ ฮะ ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย อ๋อ เมื่อกี้ที่เราอยู่ข้างล่างใช่ไหม เราเก็บหรือเปล่า ฟึบ มันก็ขึ้นมาข้างบน น่าจะใช่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ไงเนี่ย เราโดดมาตรงนี้ ฟึบ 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 เก็บแล้วก็ warp ขึ้นข้างบน โอเค เข้าใจรู้เรื่อง ไปต่อนะครับ โดดมาทางนี้ โอเค smooth smooth โอ้ยเจ็บอีกแล้วเนี่ยคือนิดๆหน่อยๆลงแค่นี้มันก็เจ็บแล้วนะคิดดูถ้าเกิดเล่นโหมด hard นะคือแบบมีหัวใจเดียวนี่แบบโอ้โห คุณเอ้ย ต้องนิ่มจริงอ่ะ <laughs> บอกแล้วต้องนิ่มจริงอ่ะ ไม่นิ่งนี่แบบ โอเคลงทางนี้ โอ้โหมีบัตรดักหัวหมดเลยอ่ะทางนี้แล้วกัน ทางนี้ปุ๊บ ค่อยๆลงครับค่อยๆลงไม่รีบไม่รีบ ลงมาเรื่อยๆโอ้โหเจ็บแล้วเนี่ยอย่างที่บอกตะกี้นะถ้าเกิดไม่เปิดรีเลือดไว้เนี่ยโอ้โห จะได้ยังไง <laughs> คุณต้องลงแบบทีละขั้นค่อยๆย่องลงมานะโอ้โหไม่ใช่แล้ว ทางนี้เหรอใช่เหรอ ไม่ใช่มั้งทางนี้ดีกว่า ปึ๊บ โอ้โหจะติดหัวไหมเนี่ย โดดมาปึ๊บทางนี้โอเคเรียบร้อย โดด ทีละอันทีละอันเราไม่รีบนะเราไม่รีบเราไม่รีบอยากเห็นพื้นว่าเป็นยังไงฮะอ้าวกระตุก นี่ไงถึงพื้นแล้วนะครับพื้นอยู่แค่นี้เองนะฮะเราใช้เวลาไป100วิแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหนี่ก็ใจเย็นเกิน ลงหายต่อดี ทางนี้แล้วกันนะครับปึ๊บ ฮะ อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น ตะกี้เกิดอะไรขึ้นครับ ฮะ ตายเหรอ แค่นี้นะ สูงแค่นี้นะ เดี๋ยวดิ ตายเฉยสองหัวใจครึ่งนะครับตายเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ นี่จะเห็นทางด้านขวาว่ามีเวลาเก่าใช้เวลาไปเท่าไหร่นะเราใช้ไป111นะครับโอ้โหเลขสวยพอดีเอาใหม่เอาใหม่ ทีนี้เรามาลองแบบรีบๆดูนะรีบรีบไปรุ่นใจร้อนใจร้อน นะครับโอเค ไอ้นี่ก็รีบเกินเอาใหม่เอาใหม่ นะครับ รีบรีบแต่ว่าไม่ประมาทนะโอเคโอเคเอาดีๆแล้วเอาดีๆนะครับ ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น โดดมาทางนี้นะครับทางเดิมเราปึ๊บปึ๊บ โดดทางนี้ต่อนะครับปึ๊บขึ้นมาข้างบน ลงข้างล่างนะครับลงข้างล่างต่อ ลงข้างล่างต่อโอ้ยเดี๋ยวเริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนรอให้เลือดมันรีนะครับ โอเคโดดต่อปึ๊บ ปึ๊บโอเค ฮะ อะไรวะโอเคช่างเถอะนะครับมาตรงนี้ ที่เดิมที่เดิมจำได้จำได้ ป๊าบโอ้ยมันกระตุกโดดมาปึ๊บโอเคเรียบร้อยลงมาต่อนะครับ ปึ๊บปึ๊บนิ่มๆนิ่มๆ smooth smooth โอ้โห smooth smooth นี่ไงเจอทางที่ลงแล้วไม่เจ็บนะ ทางไหนต่อดีทางนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ๋อคือมันจะมีทางของมันนะที่แบบลงแล้วแบบไม่เจ็บตัวเลยแต่ว่า คืออันนะ <laughs> คือมันมีทางให้เราเลือกโดดเยอะมากนะครับเราก็เอาเป็นว่าให้มันถึงพื้นแล้วกัน แค่ถึงพื้นก่อนพอนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ทางไหนดี ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยทำไมแค่นี้เจ็บเลยเนี่ยลงมาแค่นี้เจ็บแล้วนะครับ โอเคไปต่อปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ทางไหนดี โอ้ตรงนี้ที่เราตายใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยที่โดดไปตรงเนี้ยแล้วตายนะครับ เราต้องเนี่ยมันอะไรเหมือนมันบั๊กหรือว่ามันแบล็กหรือว่าอะไรทำไมมันหันหน้าเอง โอเคลงมาที่เดิมปึ๊บ ปึ๊บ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 ฮะ อีกแล้วเหรอ เรากลับมาที่เดิมใหม่นะผมรู้สึกค้างคาใจตรงนี้มากนะครับว่าทำไมมันโดดไม่ได้นะ หรือจะเปลี่ยนทางดีตะกี้เราไปตรงนี้แล้วก็ตกมาตรงนี้นะครับ ตายนะฮะ เราไปทางอื่นแล้วกัน ทางนี้มีไหมโอ้โห มันไม่ใช่เลยนะ ทางนี้เหรอใช่เหรอ หรือเราจะโดดโอ้โห ยากยากยาก ทางนี้แล้วกันอ่ะทางเดิมแล้วกันจะให้โอกาสอีกรอบนะครับให้โอกาสแก้ตัวนะฮะ คือให้โอกาสตัวเองนี่แหละเนี่ยมันจะโดดมาเหมือนมันบั๊กเฮ้ยมันไม่ได้บั๊กมันลงมาข้างล่างอ๋อ เราอยู่ตรงนี้นะครับโดดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหยียบนี่ปึ๊บมันจะลงมาข้างล่างให้เองนะครับ แล้วไงต่อ แล้วก็ตะกี้ครับตรงนี้เลยรูนี้เลยนะรูนี้เลยตกไปตายนะครับ เราจะไม่พลาดโอกาสเดิมนะเราจะไปทางนี้แทนนะ นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ นี่เหรอใช่เหรอไม่ใช่มั้ง ทางนี้แล้วกันโอ้โห ตายไหมเนี่ยไม่ตายนะ เจ็บนิดหน่อยหนึ่งหัวใจนะ เนี่ยลงทางนี้น่าจะใช่โอ้ยมันติดหัวปะเนี่ย ทางนี้ก็ ไปต่อไม่ได้ทางโอ้โหมัวแต่เลือกทางเนี่ย <laughs> ใช้เวลาไป100 วิแล้วนะครับ นี่ไงหัวติดโอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้โห <laughs> ปุ่มชิปนี่คือเก่งเลยนะ <laughs> นิ้วก้อยนี่กดปุ่มชิปแบบเกร็งมากอะ อะไรกัน งงครับงงตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย เอาเป็นว่าลงไปต่อแล้วกัน <laughs> ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ ลงทางไหนดีวะโอ้โห ตัวเลือกเริ่มน้อยฮะลงมาลึกตัวเลือกเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว อ่ะทางนี้แล้วกันปึ๊บ โอเค ทางไหนต่อเนี่ย อ้าว คือตารางบล็อกนี่ผมทดลองแล้วมันเจ็บนะ เจ็บ <laughs> โดดไปโดนก็เจ็บอยู่ดีนะตะกี้ผมว่าหรือผมโดดไม่ตรงก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูไหม เนี่ย เราเอาบล็อกนี้ก่อนแล้วกันลงบล็อกซ้ายก่อนนี่ก่อนโอเคค่อย smooth smooth นะ smooth แล้วค่อยลงแบบ smooth อัน เนี่ยมันเจ็บจริงๆด้วยนะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ โอเคจะถึงแล้วใกล้ความจริงแล้วใช้เวลาไป150 วินะครับ เราใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่เอาหน้า เฮ้ย ไม่มีทางไปต่อเนี่ย เฮ้ย แล้วเราลงมาทำเรื่องอะไรเนี่ย ลงมาทำแมวอะไรวะเนี่ยเอา เฮ้ย ต้องโยโร่แล้วครับตอนนี้จังหวะนี้ต้องโยโร่โหไม่ <laughs> ยังมองยังไงมันก็ไม่ได้อ่ะ นี่คือหลอกใช่ไหมจุดเขียวนี่คือจุดหลอกใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห ยอมใจ ลาก่อน เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตายครับไม่ตาย เหลือหัวใจหนึ่งนะฮะ โอ้โหมันโดดได้ไหมเนี่ย <laughs> นี่คือไปได้ไหมเนี่ย ตรงนี้โอ้โห เสี่ยงอะเสี่ยงน่าจะโดดไปตรงนี้นะฮะ แต่ตรงนี้คือมันเห็นไหมฮะอะไรอุดหัวอยู่เนี่ย วิ่งข้ามวิ่งผ่านวิ่งเฮ้ยได้วิ่งข้ามมาเลย โอเค นะครับแล้วก็ ทางนี้โหไปติดเนี่ย ต้องวัดใจมุม ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยได้มานะครับ ลงนี่ไปเลยไหมเราเลือดเยอะไปแล้ว3หลอดน่าจะไม่ตายแต่ไม่เอาดีกว่า <laughs> เพื่อความชัวร์นะมาถึงนี่แล้ว ทำไมมันต้องทำอะไรให้ยากครับ <laughs> ทำไมมันยากอะไรขนาดนั้นมันยากคือมันเหมือนง่ายนะคือคุณมองเนี่ยมันเหมือนง่ายนะคือผมมองผมว่าก็ง่ายเล่นจริงมันไม่ได้ว่ะ <laughs> โอ้แย่เสียใจ อันนี้ปุ๊บวาร์ปไปข้างล่างโอเครู้ทันโอเคต่อทางนี้ปึ๊บปึ๊บลงมาข้างล่างโอเคเป็นแล้วเป็นงานเป็นงานครับเป็นงาน ไปทางนี้ต่อ ติดนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไร มาตรงกลางโดดมาตรงแท่นปึ๊บ ไปตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ตายเขียวๆเนี่ยไม่ใช่แล้ว ต้องไปข้างล่างต่อทางนี้ทางนี้โอเค กลับไปปึ๊บ ใช่หรือเปล่าทางนี้เหรอ ไล่มาทางนี้นะปึ๊บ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 มันก็วนอยู่ที่เดิมนี่หว่า <laughs> ไม่ได้ไปข้างล่างขึ้นเลยนะครับ ผมไม่เข้าใจถ้าเกิดเล่นแบบโหมด hard เงี้ยมันจะเล่นยังไงอะ คือหัวใจเดียวเนี่ยนะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้แล้วกัน เนี่ย คือบางทีนะฮะคือเรามองว่าเอ้ยมันไม่ตายหรอกแค่เนี้ยมันสูงไม่กี่บล็อกเองตายนะครับโหวันนี้เวลาดีมากครับ39วินะฮะ ลงมาเร็วว่าลงมาเร็วโอเคว้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บมาตรงนี้ต่อโอเคไม่เป็นไรผิดพลาดนิดหน่อยนะมาตรงนี้ โอเค เวลาดีมากครับเวลาดีมากครับ47วิครับ49วิครับโอเคตรงกลางแล้วก็ตรงไหนลืม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้แน่นอนนะครับไม่ใช่อันนี้แน่นอน ตรงนี้ดีกว่านะครับปึ๊บโอเคโดดลงมา ตรงนี้ได้ไหม ลองดูนะครับวัดใจวัดใจปึ๊บได้เรียบร้อย ลงมาเสร็จปึ๊บ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอเคเรียบร้อยไม่เจ็บนะครับ smooth smooth อ๋อนี่ไงทางลงอยู่นี่นะครับ เดินมาตรงนี้ฟึบแล้วก็ลงนี้ฟึบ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  เห็นแล้ว ไป ปึ๊บโอ้โหฉิวเฉียดฉิวเฉียด ได้เรื่องได้เรื่องลงมาครับลงมาครับนิ่มๆครับนิ่มๆลงมาครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน จะตายไหมเนี่ยตรงนี้จะตายหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะไม่ชัวร์แต่อย่างนี้เดี๋ยว โอเคครับมาโดดมาฟึบ เฮ้ยนี่มันที่เดิมนะใกล้ถึงแล้วฮะใกล้ถึงแล้วใกล้ความจริงแล้ว ปึ๊บตรงนี้แหละตรงนี้แหละ คือเนี่ยดูคุณดูฮะ คุณผู้ชมดูนะครับตรงนี้มันจะมีจังหวะที่แบบเนี่ยเดินขึ้นตรงนี้แล้วคือมันกระโดดมันจะติดเนี่ย ไม่รู้ดิอธิบายไม่ถูก <laughs> ต้องมาลองเล่นเองนะครับ โอเคตรงนี้ ปึ๊บโดดต่อโดดต่อเดี๋ยวผมเอาลิงก์ดาวน์โหลดใส่ไว้ข้างล่างให้นะครับก็ตามไปโหลดมาเล่นกันได้นะฮะ ปึ๊บโอเคใกล้ถึงแล้วฮะใกล้ถึงแล้ว โอเค ปึ๊บ โอ้โห คือมันก็ ง่ายๆแหละแต่คือมันโลกไงคือมันโลกไงเนี่ยแล้วมันโลก
Let's light it up tonight. We're gonna do this right and have the time of our lives. We're here to make a scene. You know what I mean. Let's light it up tonight. I know you love this place. We're here.
กลับมาที่เดิมนะครับเวลา70วินะฮะโอเค รู้สึกเวลาจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ผ่านสักทีนะ ตรงนี้แหละปึ๊บปึ๊บ ต้องวิ่งข้ามนะครับวิ่งข้ามปึ๊บหน้าเรียบร้อยนะครับโอ้โหมีติดบนหัวอีก ไงดีวะเนี่ยลงก่อนแล้วกันปึ๊บโอเคโดดข้ามมาโดดข้ามมา โดดต่อโดดต่อโอ้โห โดดไปนี่เลยได้ไหมเนี่ยจะตายไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าเสี่ยงเสี่ยง ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห มีกระตุก ให้เสียวเล็กน้อยนะครับมีกระตุกเล่นๆนะฮะ มาต่อนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ผมว่าตอนนี้ได้แล้วล่ะคือต้องได้แล้วล่ะ ต้องได้แล้วล่ะ คือมันแบบมันล่อมากมันแบบโดดลงมาเลยโดดตรงนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ตายครับตายตายแน่นอน เรารู้แกไหมเพราะเราตายไปแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บนะครับโอ้โห คือเห็นพื้นแล้วคือเห็นตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าอันนี้คือเห็นแบบใกล้ๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะได้สัมผัสแล้วนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงอีกแป๊บนึงนะครับเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมบอกว่ามันขึ้นลงเนี่ยแล้วคือมันโดดมันจะผิดจังหวะ เราไม่รู้ดิ เนี่ย <laughs> อย่างเงี้ย ปึ๊บโอเค โอเคโดดต่อนะครับอันนี้โดดขึ้นโดดขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกือบเลยเกือบเลย ปุ่มชิปนี่จะค้างแล้วนะ <laughs> ปุ่มชิปนี่คือแบบจะหลุดจะออกจากแป้นพิมพ์นะฮะกดแบบเน้นหนักมากนะครับนิ้วก้อยนี่เกร็ง อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค โอเค เดี๋ยว ขอรีเลือดก่อน รีเลือดแป๊บนึงนะครับเพื่อความชัวร์ และแล้วนะครับเราก็ ทำได้นะฮะ แล้วไงต่อ มีแป้นเหยียบตรงนี้นะครับ เราก็ไปเหยียบแป้นเหยียบซะ เพื่อจบ โอ้โหใช้เวลาไป3 นาทีนะครับปึ๊บ อะไรวะ <laughs> you finish the race นะครับโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับพลุ ฟอนต์ใหญ่ไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิป map Flipped Parkour นะครับ เป็น map ที่ดีนะครับเป็น map ที่แบบเล็กๆที่สามารถไปแข่งกับเพื่อนได้แข่งเวลานะครับผมเล่นโหมด มันไม่มีขึ้น high score ให้อะว่าเราได้เท่าไหร่อันนี้คือ high score คนสร้างนะใช่ไหมคนสร้างหรือเปล่าไอวักกี้นะครับ เขาบอกว่าเล่นได้101วินะครับเล่นโหมด easy ไม่มี regen ไม่มี regen นะครับโอ้โหอันนี้คือหนักอันนี้คือมันเน้นตรงนี้นะครับไม่มี regen นะครับโดยรวมสรุปนะครับเป็นแบบที่สนุกดีนะครับเป็นแบบฆ่าเวลาที่สามารถไปเล่นแข่งกับเพื่อนได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ก็ เจอเขาชนไก่นะฮะ <laughs> ถ้าเกิดมีโอกาสจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง5วัน4คืนนะครับผมนะครับถ้าเกิดมีอะไรสงสัยสามารถเข้ามาถามได้ที่ Channel Page Channel นะครับใน Facebook ข้างล่างนะครับใส่ลิงก์ไว้แล้วนะครับตามไปกด Like เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมโอเค เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ